โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงคอมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนใน channel กันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาทำการอัดคลิปกันในคอมแล้วนะครับนั่นก็คือผมได้ทำการเดินทางจากเที่ยวกลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากที่อัดคลิปกันในมือถือมาอย่างยาวนานนะครับก็ได้กลับมาอัดกันในคอมแล้วนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้ stream นานนะครับวันนี้วันที่ 17 ก็จะกลับมาทำการ stream ตามปกติแล้วนะใครที่คิดถึงกันยังไงเข้ามาพูดคุยด้วยกันก็เจอกันใน stream วันนี้ตอน 2 ทุ่มนะครับก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยแล้วก็นั่งดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันใน ID Server ที่ 633 ตัวอย่างสายฟรีของคุณจานั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดเจ้าจักรพรรดิเด็กให้กับคุณจานนท์หน่อยละกันนะครับก็คือวันนี้เราเตรียมตั๋วไว้ทั้งหมด 169 ใบนะครับก็คือมีแค่นี้เลยนะครับไม่มีถึงการันตีนะครับก็สิ่งที่ต้องการกันในคลิปนี้นะครับก็เหมือนกับคลิปที่แล้วที่เปิดใน ID ตัวเองเลยนะครับก็คือต้องการลูกแก้วจักรพรรดิเด็กเพียงแค่ 1 ลูกเท่านั้นนะครับก็คือนี่เลยนะได้ลูกเดียวคลิปจบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมีทางส่วนของหินพัฒนาฮีโร่3ก้อนแล้วนะก็คือถ้าเกิดได้50 โลก็คือจบเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวก่อนที่ไปดูกันในวันนี้นะครับก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก20ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมก็ฝากช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire หรือแม้กระทั่ง PUBG Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับเขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
เรามาทำการเริ่มเปิดกันสักหน่อยละกันนะครับตอนนี้ ID ของคุณจานะก็มีพลัง5,900,000นะครับก็ทัวร์ ID นิดนึงแล้วกันนะ ID ตอนนี้ก็คือใส่เป็นตัวละครประมาณนี้เลยนะครับก็คือใส่เป็น G4 แล้วก็ Super Android นะใช้ล่า SSR พัทนะก็คือใส่2ตัวที่เหมือนจะมีการใส่ของแม็กก็ค่าพลัง5 ล้าน 9เลยนะซึ่งทีมเต็มก็ยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็มีทางส่วนของราชาซีฟู้ดด้วยนะ ID นี้ก็คือสุ่มไปเพียงแค่30 ใบเท่านั้นนะครับก็ได้ตัวนี้เลยนะทั้งตัวอย่างนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่าคุณจาน้อยนี่คือดวงดีมากๆนะครับแล้ววันนี้คุณจาน้อยก็เชื่อใจให้เรามาเปิดกันในครอจักรพรรดิเด็กนะครับก็จะไม่ทำให้ผิดหวังละกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเปิดกันหน่อยละกันครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้สูตรหน่อยคนดูทางบ้านส่งมาบอกว่า พี่สัวครับถ้าเกิดว่าจะทำการเปิดให้มันได้ตัวดีๆเนี่ยให้ทำการจัดปาร์ตี้ก่อนจัดปาร์ตี้ที่ดีที่สุด3อันใช่ไหมจัดให้ครบไปมาเราจัดปาร์ตี้เกาะม่วงเลยละกันนะครับไป จัดไปจัดไปแล้วกดรับมานะจัดไปเลยมีเท่าไหร่เราก็จัดไปนะมีกล่องสี ชมพู 30 คนกดรับไปเลยนะครับ แบบนี้คนดูบอกว่าให้จัดก่อนแล้วก็ให้เข้า channel 1ใช่ไหมให้เข้า channel 1เพื่อแบบเหมือนเป็นการแก้เคล็ดอะไรอย่างงี้นะครับคนดูส่งมาก็เชื่อคนดูนะใครที่มีสูตรเปิดกาชาอะไรแบบเฟี้ยวๆก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคนดูเดี๋ยวผมลองไปใช้ตามนะอะ ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าทางส่วนของเลเวลไม่ใช่เลเวลเข้าทางส่วนของ channel 1นะครับ มาเปิดกันตั้งแต่ละการนะสูตรคนดูทางบ้านดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะไปกันที่ roll แรกเลยฮะจังหวะนี้ เรามาแล้วไงจังหวะนี้อุกกาบาตลูกแรกมาดูกันดีกว่าฮะว่าสูตรคนดูทางบ้านของเราจะโดนไปเท่าไหร่นะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะเป็นสูตรหรือไม่ใช่สูตรใดก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละคนแล้วก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับมันไม่มีสูตรไหนการันตีตายตัว 100% นะครับจากนั้นก็ดูไว้เป็นความสนุกสนานก็แล้วกันนะอย่าไปจริงจังมากว่าเอ้ยต้องได้อย่างนั้นนะครับคือมันนั่นแหละตามดวงนะครับตามดวง <laughs> เห็นคลิปก่อนผมไหมล่ะขาดแค่ลูกแก้วลูกเดียวอ่ะเป็นไงได้หินมา2ก้อนปื้มต่อยเข้าไปครับรอบนี้โลที่2แล้วนะครับก็ลงมาเป็นสีม่วงอยู่นะครับก็มาดูกัน ว่าจะได้ลูกแก้วในโรที่เท่าไหร่กันนะขอไม่การันตีก็พอนะเพราะว่าทางส่วนของตัวดาวเรามีแค่169ใบนะซึ่งมันไม่พอการันตีแน่นอนนะครับ มาครับชาร์จหมัดแล้วฟันเข้าไปรอบนี้ของการกด skip แล้วลงมาเป็น combo infinity แล้วมาอีกดอกหนึ่งเรียบร้อยฮะจบ โอ้โห แล้วคือแบบตัวตึงท้องทะเลนี่คือมากันแบบแพ็คคู่เลยนะครับทั้งสาหร่ายทั้งปลาหมึกนะครับ โอเคไปกันต่อที่รอบที่4 roll ที่4 40ใบนะครับตรงนี้นะขออนุญาตทำการกดค้างไว้สักหน่อยละกันนะครับแล้วก็ซัดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะ ได้สีอะไรนะครับรอบนี้ก็ยังคงลงมาเป็นสีม่วงอยู่นะครับดูกันว่ามีลูกแก้วหรือหินหรือเปล่านะขอลูกแก้วมาได้ไหมให้มันจบๆไม่มานะ ไปกันต่อไปที่50ครับขอให้จบภายในโลนี้ได้หรือไม่ ให้มันจบภายในโลนี้เถอะนะครับให้แอดมินช่องเราสุดหล่อผู้สนับสนุนใจดีของเราเนี่ยแบบ ได้จักรพรรดิเด็กไปเล่นแบบชิลๆหน่อยละกันนะครับโลที่50รอบนี้เป็นสีม่วงถือว่าค่อนข้างดีแล้วมีโอกาสได้ลูกแก้วสูงมากเลยนะครับแล้วปุ๊บโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับไป50ไปแล้วยังคงนิ่งอยู่นะไปกันต่อ ใบที่60รอบนี้ผมจะทำการขออนุญาตกด skip เลยว่าข้ามเลยละกันนะครับเผื่อจะแบบมาแบบไม่ได้ตั้งใจไง ปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วลงมาเป็นโอ้โห โอ้โหคนดู แล้วเมื่อกี้ผมคิดว่าได้ลูกแก้วโอ้โหได้เป็นหินพัฒนาฮีโร่มานะโอ้โหได้ปูมา3ตัวแดงแป๊ดเลยข้างบน1 2 3 4 5 5แดงโอ้โห เดี๋ยวไม่ใช่แล้วคือตอนนี้หินพัฒนาฮีโร่เรามี3ก้อนแล้วรวมในกล่องเลือกด้วยก็จะครบ4แล้วนะครับฉะนั้นแล้วขออนุญาตเอาเป็นลูกแก้วมาเลยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้คือเราขาดแค่ลูกแก้ว1ลูกนะฉะนั้นแล้วกดนี่ไงกดทีเผลอไงทำเป็นชวนคุยแบบ คุยกับกล้องคุยกับคนดูไงแล้วรอบนี้แหละผมบอกเลยเกมแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วมันจะปล่อยเลทออกมานะคอยดู เลดบันบันแมน2ตัว <laughs> สุ่มได้คุณบอลเฉยเลยนะครับปึ๊บไปกันต่อครับรอบนี้ใบที่80แล้วนะครับก็ยังคงนิ่งอยู่นะ ไปกันต่อไปที่90นะครับคือค่อนข้างกดดันเลยนะเพราะเรามีไม่ถึงการันตีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูสักหน่อยละกันนะว่าเป็นสีอะไรลุ้นๆหน่อย กดข้ามบ่อยๆไม่ค่อยดีนะครับแล้วรอบนี้ลงมาเป็นสีม่วงนะครับรอบที่90แล้วนะครับตรงนี้ ปึ๊บลงมาเป็นฟูบุกินะครับเราก็โอ้โห ตะกแตน3ตัวมาพร้อมมุมเมงไรเดอร์อีก3นะครับผมคนดู ทำ7ดาวกันแบบจุกๆปะโถชีวิต <laughs> ไปกันต่อไปที่100ครับขอจบมาในใบนี้ได้หรือไม่นะขอเลขกลมๆสวยๆเลยจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับต่อยเข้าไปจังหวะนี้ แล้วมีการค้างเล็กน้อยแล้วลงมาเป็นสีทองนะตรงนี้รอบนี้เป็นอย่างไรปึ๊บปึ๊บมีการค้างเล็กน้อยแล้วก็ลงมาฉันยังต้องเรียนพิเศษเป็นจักรพรรดิเด็กตามที่คาดไว้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องตกใจแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมีลูกแก้วหรือเปล่านะครับตรงนี้โลสีทองมาพร้อมอะไรที่แปลกๆนะ ครบเลย สมาชิกฟูกิครบ3ตัวเลยแล้วบันบันแม่ก็ยังมาอีก เจ็ดไนไก่2ตัว <laughs> ไปกันต่อโรที่11ใบที่110กันนะขออนุญาตทำการข้ามเลยละกันนะครับตรงนี้นะคิดว่าน่าจะมีอะไรมาบ้างหรือเปล่าโอ้โหได้ยุงมาตัวหนึ่งไปกันต่อแบบเร็วๆเลย120นะครับตรงนี้นะ ถ้าเกิดจะเจ็บขอเจ็บแค่120ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าตาม rate จริงๆนี่คือออก roll ที่60 roll ที่140นะครับก็คือนับต่อจากลูกแก้วหรือหินออกไป คนตีนโหเกม เฮ้ยผมว่าเหตุการณ์นี้ภาพมันคุ้นๆน่ะคนดูรู้สึกเหมือนผมไหม เฮ้ย มันคุ้นๆเหมือนผมเคยเห็นนี่ผมเอาวิดีโอเก่ามาพากย์หรือเปล่าเนี่ยทำไมมัน คุ้นจังเลยอ่ะมันเหมือนผมเคยทำมาแล้วใช่ปะ คือที่ผมจะพูดก็คือบอกว่าโรสมมติว่าออกเป็นลูกแก้วหรือหินมาให้นับต่อไปอีก80ใบนะครับรอบนั้นคือจะออกแน่ๆ1อย่างไม่ลูกแก้วตัวก็หินนับ3อย่างนี้มีโอกาสออกนะครับก็คือผมออกไปแล้วโรที่80เอ้ย โรที่60นับต่อไปอีก80ก็จะกลายเป็น140ใช่ไหมครับซึ่งเมื่อกี้มาในโรที่120นั่นก็แปลว่าผมต้องนับต่อไปอีก80 ก็คือ200นะแต่ก็ไม่ได้การันตี 100% นะครับว่ามันจะได้เนาะแต่ว่าที่แน่ๆคิดว่าน่าจะมาหรือเปล่าในโลนี้นะถ้าเกิดว่าตามการนับจริงๆนะแต่ว่าเมื่อกี้มันออกลัดไปแล้วไงมันออกลัดไปแล้วรอบนี้ค้างนะครับลงมาเป็นสีม่วงนะ เมื่อกี้มันค้างนะรอบนี้โลที่140แล้วถ้าเกิดตาม rate จริงๆก็น่าจะต้องออกมา1อย่างนะครับไม่ออกแปลว่าเมื่อกี้มันออกลัดไปโลที่120แล้วก็คือ เหมือนจะได้กลิ่นการันตีนะครับไม่ใช่อะไร ผมได้กลิ่นการันตีนะผมพูดจริงๆเลยแล้วรอบนี้ลงมาเป็นทางส่วนของ ใบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม กดกันไปฮะ ใบสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่านะรอบนี้จะเป็นอย่างไรนะ roll ที่160นะถ้าเกิดลูกนี้ออกลูกแก้วนี่คือเกมล็อกผลแล้วนะ ถ้าออกลูกแก้วนี่คือเกมล็อกผลเหมือน ID หลักผมเลยนะ <laughs> ID หลักผมก็ออก roll ที่160นะครับ ซึ่งมันไม่มา เจริญจริงชีวิต โอ้โหคนดู แล้วคือเปิดไปทั้งหมด160ใบนะครับ ได้ทั้งส่วนของหิน โอ้โหปวดหัวเลยวะ ได้เป็นหินพัฒนาฮีโร่มา2ก้อนนะครับเหมือนใน ID หลักตัวเองเลยนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ160ใบ ลูกแก้วจักรพรรดิเด็กไม่ออกนะครับ คือโดนการันตี โดนการันตีเฉยเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทักหาโคจานะก่อนละกันนะว่าเรามียังส่วนของแบงค์อยู่215ใบเนี่ย ให้ซื้อตัวดำมาเปิดเลยหรือเปล่านะหรือว่าจะเอาแค่นี้ก่อนพอนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทักไปถามก่อนนะโอเคนะครับ ก็หลังจากที่ทำการถามคุณจานน็อตนะครับ ก็ได้คำตอบคือ คุณจานน็อตไม่ว่างครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือคุณจานน็อตน่าจะไม่ว่างตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเหลืออีก20 โลก็น่าจะให้คุณจานน็อตเข้ามาสุ่มต่อก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ เจ็บหนักนะตั้งแต่ ID ของตัวเองแล้วนะครับ ตอนอยู่634ใช่ไหมก็โดนแบบนี้เลยนะเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลยได้เป็นส่วนของหินพัฒนา ฮีโร่มา2ก้อนแล้วลูกแก้วก็ออก roll ที่160ใช่ไหมแต่ว่า ID ของคุณจานะคือ roll ที่160ไม่ออก160ไม่ออกนะครับ ไปออก180แน่ๆทรงนี้ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำการ ปั้นแล้วก็จะ รีวิวนี่หน่อยนะครับ แล้วก็รอทำคลิปรีวิวแยกแต่ก็น่าจะได้แค่สุ่มกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะมีคลิปรีวิวใน ID นี้แยกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ส่วนการสุ่มก็คงต้องขออนุญาตไปสุ่มนอกรอบให้ครบ180 แล้วก็ปั้นก่อนละกันนะครับแล้ววันนี้ก็อาจจะตัดจบกันแบบงงๆนิดนึงละกันนะครับแล้วก็โอเคนะครับก่อนจะจากกันไปเช่นเคยนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest อยู่ผมขอแนะนำนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับร้านเติมเกมมือถือ One Punch Man The Strongest หรือว่าเกมอะไรก็ตามที่มีอยู่ในโลกใบนี้ที่เป็นเกมมือถือนะครับก็บอกเลยว่าโคตรถูกนะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ